สวัสดีครับผมนะวันนี้เรา มาดูทุ่งนาเขียวๆนะครับนะ นี่ นี่ครับ ที่คลองห้านะครับนะคลองหลวง นะครับ เขียวงาม นี่ มีเสียงเขียดนะครับนะเสียงเขียดร้อง นะครับ มาดู นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะที่เรามาบ่อยตรงเนี้ยนะครับนะ คลองห้านะครับนะ คลองหลวง ก็ บรรยากาศเหมือนบ้านนอกเลยนะครับเนาะ นะครับบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเนาะนู่น พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับนะ แล้วก็มา พามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับนะ นะครับนี่เสียง เขียดแล้วก็ร้องนะครับผมนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม